พวกอันอันเดิมกับรูปแบบนี้ฮะ
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย มันเป็นเสาหลักไปแล้ว เลิกเป็นเสาหลักสักที
ตื้อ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 
ปราสาทไร้พรมแดน
มึงมึงตาสุดท้ายเราโดดเราโดดเหวกันไหมเราเราไปปราสาทไร้ขอบเขตกันเถอะ
ไอ้สัตว์
ปราสาทไร้ขอบเขต
ตื้อ
เชี่ย
เชี่ย match point มาพอดีแล้วปานกูก็มาพอดีเลยเอามึงเอา Spectre กูไป
เดี๋ยวปืนอื่น
ไม่มีกูไม่มีตังค์แล้วมีตังค์อยู่พันเก้า
เอาไป
เพื่อนกูมีนี่
กูรอเก็บปืนเลย
ปานสมทบล่าง
พี่เราเราเก็บที่หลังนะ
ว้ายกูมีปานสมทบล่างมาเลย
ข้าวเอาปานเพลิงนี้แต่เร็ว
เออปานเพลิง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 มาเลยปานเพลิงอ่ะปานเพลิงไปแล้ว
โอ้ยเชี่ย
ปานเพลิงยังปานเพลิงไปแล้วปานเพลิงไปแล้ว
ประตูขวา
thirty seconds left. Last player.
ไอ้โอ้ย มันเป็นเสาหลักไปแล้ว มันเป็นเสาหลักสักที
โอ้โหมึงปานเพลิงไกลนะ
นะภูมิใจตัวกูเพื่อน
เหี้ย
อุ้ยจอยจ้ะปานเพลิงปานเพลิง
เนี่ยยังวิ่งมาทันอีกนะ เฮ้ย เข้าที่